แม้จะเป็นเพียงร่างไร้วิญญาณของภรรยาคู่ทุกข์คู่ยาก ใช้ชีวิตรักเดียวใจเดียว อยู่เป็นคู่บุญกันมาอย่างยาวนานถึง สี่สิบสี่ ปี ถึงเธอจะล้มหายตายจากไป แต่กงเตี้ยผู้เป็นสามียังไม่ทอดทิ้งเธอ ยังอยู่ดูแลเธอเหมือนครั้งยังมีชีวิตอยู่ หาของกินที่เธอชอบมาไหว้ นอนข้างศพเธอทุกคืน ซึ่งอาม่าซกกีผู้เป็นภรรยาสั่งเสียบางอย่างเอาไว้ก่อนตาย สิ่งนั้นคืออะไร มาฟังคำตอบจากปากชายที่มีรักมั่นคงให้กับภรรยาตลอดไป
อย่างที่บอกนะครับคุณผู้ชมครับว่าใช้ชีวิตอยู่ร่วมกันมา สี่สิบสี่ ปีวันหนึ่งอาม่าจากไป แต่อากงก็ไม่ได้รู้สึกว่าอาม่าไปไหน เพราะว่าอากงนั้นได้เอาศพเนี่ยนอนอยู่ข้างๆอากงนั่นเองนะครับวันนี้แขกรับเชิญของเราขอต้อนรับอากงนะครับอากงเตี้ยนะครับหรือว่าคุณยมจูยืนยงนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะอากง
สวัสดีครับอากงขอแสดงความเสียใจด้วยนะครับอืมตอนนี้เป็นยังไงบ้างครับอากงครับให้เล่าให้ฟังนิดนึงว่าจริงๆมันเป็นมุมมองของความรักที่มันดีมากแล้วมันเป็นความรักที่อมตะ
ใช่ค่ะ
อากงอยู่กับอาม่ามากี่ปีครับ รวมที่ตลอดเวลารักกันมาสี่สิบสี่ปีตั้งแต่รู้จักเลย
ตั้งแต่รู้จักกันมาเลยค่ะ
ก็คล้ายๆเริ่มแรกก็เขาอยู่บ้านใกล้ๆกันอย่างเงี้ย
ครับ
ค่ะ
ตอนเรา <coughs> กระดูกหักเนี่ยก็เขามาตอนนั้นพ่อแม่ยังอยู่ก็มาช่วย
ค่ะ
แบบเหมือน
ดูแลเหรอคะ
ช่วยช่วยไม่ไม่ ช่วยช่วยแม่ธรรมดาปกติแม่จะเป็นคนถือกระท่อนไปเทข้างล่าง
ค่ะ
ครับ
เขาก็มาบางครั้งมาที่บ้านก็ก็ก็ ช่วยแม่ยกไปเทให้
อืม
เพราะสิบเอ็ดเดือนเนี้ย
อืม
ไม่ได้ทำงานอะไรเลย
อืมอืม
ค่ะ
กระดูกหักปลาหักไม่ได้เข้าเฟือกแบบยุคนี้
ครับครับ
อืมค่ะ
ใช้ผ้าแบบบางๆแปะแล้วก็ทาด้วยน้ำมัน
ค่ะ
แสดงว่ารู้จักกับอาม่ามาตั้งแต่ตอนตอนนั้นอากงอายุเท่าไหร่ฮะ
โอ้โห นะ
อากงอายุเท่าไหร่ฮะตอนที่รู้จักกับอาม่าตอนนู้น
โอ้ หลายสิบปี
อ่าฮะ
ค่ะ อืม ก็ยังเด็กๆกันอยู่เลย
ก็เขาแล้วเป็นเจ้าตั้งอายุน้อยกว่าก็
อ่าฮะ
ค่ะ
ก็ก็ก็มาใกล้เคียงแบบบ้าน
บ้านใกล้เรือนเคียง
เขาเรียกว่าตะโกนดังๆก็ได้ยินอย่างเงี้ยเส้น
อืม ค่ะ
อืม
กว่า
อ่าฮะอ่าฮะประทับใจอาม่า
นะคะอืม
ตรงไหนครับ
ก็แบบ คล้ายๆก็เกื้อกูลเราอะเมื่อ
อือฮึ
ค่ะ
ก่อนเขาเป็นคนที่ มีสตังค์ให้เรากู้ยืม
อืม ค่ะ
แต่ว่าเมื่อก่อนไม่ได้ยืมเหมือนหรอกร้อยละบาทหรือสองบาทอย่างเงี้ย
อืม ครับ
ค่ะ
แม่ท่านไปยืมเอ้ยไปกู้บ่อย
ค่ะ
อืม
นะคะ
ตอนเป็น แรกๆก็ไม่ได้คิดรักกันหรอก
ฮะ
ค่ะ
ตอนกระดูกหักเนี้ยเออแล้วพอต่อมาก็เป็นแบบไทรอยด์
ครับ
อืม
มาผ่าที่ศิริราชเนี่ย
ค่ะ
เราก็ช่วยเขาทำงานแบบ ถือลำมา พายเรือไปซื้อ ลำใส่เรือมาเราก็ไปช่วยก็ยก
ค่ะ
ฝ่ายข้าวก็ต้องช่วย
อืม
เอาไป <coughs> ต้องยันบ้านนะมันก็ช่วยกันไปช่วยกันมา
ค่ะ อืมค่ะ
อืม
เดี๋ยวไอ้เหลาหมูที่ เลี้ยงเนี่ยก็มาข้อใส่ที่เรา
ค่ะ
คือเลี้ยงหมูเลี้ยงหมูด้วย
อืม
ใช่
อ่าอ่า
ของเข้า
ฮะ
ค่ะ
แต่ว่าอาศัยที่เราปลูกหลังคาเลี้ยง
อ่าทำเล้าอย่างนี้
เราก็ไม่ได้เก็บสตางค์แบบ
ค่ะ
อืม
เกื้อกูลกันไปกันมาอย่างเงี้ย
ค่ะ ได้เห็นน้ำใจกันนะคะ
เออมันก็คล้ายๆตอน ตอนเทข้าวเทลำเนี่ยคล้ายๆมัน มันก็มันเกิดความใกล้ชิดแล้วมันน้ำมันก็ใกล้ๆกันอย่าง
<chuckles> ค่
อ่า
เงี้ย เออเท
ะ อืม
เทลำมันคล้ายๆอยู่กันระยะอย่างเงี้ย
มี spark มี spark สมัยนี้เขาเรียกมี spark
<chuckles>
มันไม่มีแล้ว
หวั่นไหวอะไรแบบนี้ <chuckles> ค่ะแล้วเปลี่ยนจากคนคุ้นเคยคนรู้จักที่ช่วยเหลือกันมาเป็นคนรักกันได้ยังไงคะอากง
มันไม่มีแล้ว มันก็บอกยากคล้ายๆเจอกันแทบทุกวันบอกมองหน้ามันก็คล้ายๆมันยิ้มกันแบบอย่างนั้นนะ
ค่ะ ค่ะ
รู้กันรู้ใจกันว่างั้น
อืม ค่ะ
นะครับตอนนั้นตอนที่เริ่มชอบแล้วแล้วก็เริ่มรู้สึกว่าหลงรักแล้วมีการพูดคุยกันได้แต่งงานกันด้วยไหมครับอากง ตอนนู้น
ไม่ได้แต่ง
ไม่ได้แต่งอืม
ค่ะ
ผมชอบเข้าก่อนแล้วพอแต่ก็ก็ยังไม่พร้อมหรือว่ายังไงก็ไม่รู้ผมก็เลยออกมามีเมียข้างนอกระยะปีสองปีปีกว่าๆได้
ค่ะ หมายถึงอากงเหรอคะ
ครับ
อ๋อค่ะแล้วยังไงต่อคะ
เดี๋ยวนึกไปนึกมายังไงก็ไม่รู้ก็ก็ชอบก้อนผมเคยขึ้นหน้านะ
อืม
ค่ะ
ตอนนั้นแม่ก็ยังอยู่นะ
ฮะ
ค่ะ
แต่ว่าคนตาไม่ค่อยดี
ฮะ
อืม
ก็ พอก็ขึ้นบันไดผมก็ตามขึ้นไปเขา
อืม
ค่ะ
ก็ไม่เขาก็ไม่บอกว่าอย่าขึ้นมานะ
อืม ค่ะ
เขาก็ไม่บอก
ค่ะ
แล้วแม่เขานะกวาดพื้นบ้าน เขาเป็นคนจีนมาจากเมืองนอก
ค่ะ
อืม
บอกว่าเอา ทำไมขี้ฝุ่นมันเยอะ
อืม
อ๋อ
ว่าผมก็ไปยืนบังแบบไอ้ตู้ใส่เสื้อผ้าสมัยก่อน ร้อยห้าสิบสองร้อยห้าสิบเนี่ย
ค่ะ
ก็เขากวาดพื้นนะมาไอ้ไม้กวาดอ่อนๆนะขึ้นมาบนเท้าพ่อเลย
อืม ค่ะ
อืม
คนตาไม่ดีแล้วเมื่อก่อนใช้ตะเกียงนะตะเกียงกันนั้น
ฮะ
อืม
นะ
ฮะฮะ
ค่ะ
แสดงว่าไม่มีการแต่งงานก็ใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันเลย
อืม
โอ้ผมเคยเข้าไปในห้องเขาอยู่ยันตีสี่คนนี้ใจแข็งมาก
ค่ะ ค่ะ
อ๋ออ๋อ
อืม <chuckles> อันนี้เป็นย้อนอดีตนึกไปถึงตอนเหตุการณ์นั้น
แหมพอเข้าไปในห้องเลยยิ้มเลยนะ
เออคือว่าอากงก็ตัดใจจากอาม่าไม่ได้แหละยังไงก็ต้อง
อืม
เออ
กลับมาหาแบบนี้
อืม เห็นบอกว่าพอหลังจากที่เราใช้ชีวิตร่วมกันแล้วเนี่ยก็ช่วยกันทำมาหากิน
ใช่ไหมคะ
ครับ
และมีช่วงหนึ่งที่ชีวิตลำบากมากถึงขั้นว่าต้องไปจับหมูขายด้วยใช่ไหมฮะกง
ค่ะ
ก่อนเป็นลูกจ้างแล้วตอนหลังมาเป็นเฒ่าแก่
ฮะ ฮะ
แล้วทีนี้ก็
ค่ะ
ก็ไม่ได้เป็นอีกแล้ว
อืมอืม
อืม
เป็นครั้งเดียว
ค่ะ เกิดอะไรขึ้นคะตอนนั้น ช่วงลำบากที่สุดของอากงกับอาม่า
มันก็ตอบยาก
ค่ะ
เพราะมัน เขาก็คนใจดำเคยให้เราย่าเราก็บอกไม่ย่าไปคนเดียว
อืม อืม
แล้วก็เราก็บอกเปิดโอกาสแล้วอาจจะคิดยังไงก็มีแฟนใหม่ก็ได้เราไม่ว่า
อืม
ค่ะ
เราก็ไม่มี
อืม
ไม่มี
ค่ะ
ก็ช่วยกัน
อืม
นะครับใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันมานะฮะจนที่เป็นข่าวอยู่
อืม
ครับ
ก็คือว่าอาม่าเสียชีวิตลงอาม่าเสียชีวิตด้วยโรคอะไรครับอากง
ก็แบบโรคชราแหละไม่ทุรนทุรายอะไร
อืม
ค่ะ
ถ้าวันที่อาม่าเสียชีวิตนี่มีอายุเท่าไหร่ครับกี่ปีครับ
เคย ฮะ
วันที่อาม่าเสียชีวิตเนี่ยอายุรวมแล้วทั้งหมดกี่ปีครับ
แปดสิบสอง
แปดสิบสองปี
ค่ะอืม
อืม
ตอนตอนมาทำบัตรนี่แปดสาม
ค่ะ
ทำไมอากงถึงไม่จัดงานศพให้อาม่าครับ
ก็เขาสั่งว่าไม่ไม่สวดไม่เผาเลยจะจัดงานอึกกระทึกคึกโครมอย่างเงี้ยเหมือนกับเกรงใจ
ค่ะ
ชาวบ้านแล้วเราก็มีตัวคนเดียวจะต้องไปไหว้วานคนอื่นก็เลย
อืม ค่ะ อืม
อ๋อคืออาม่าบอกอากงว่าไม่ให้จัดงาน
แล้วแล้วเราก็ ถ้าเอาออกจากบ้านไป
ค่ะ
ประสาทมันจะกินมากกว่าตอนที่เขาอยู่เนี่ยเมื่อคืนพวกว่านอนตอนลูกมา
ค่ะ
อ่า
ค่ะ
ยังไม่ได้หลับเลย
ฮะ
อืม
ก็มองที่รูปคล้ายๆเกศใส่เสื้อแดงตอนทำบัตรคนพิการอย่างเงี้ย
ครับ
ค่ะ
มองเลยแค่มันก็เพลินดีเขา
ค่ะ
อืม
ตอนถ่ายรูปแกคล้ายๆน่าจะยิ้มยิ้ม
ค่ะค่ะ
อืมอืมอืม
หน่อยๆแล้ว
เหมือนยังอยู่ใกล้ๆกันอย่างนี้นะคะ
แล้วเมื่อคืน <coughs> คืนแรกวัน ที่เขาเอาหีบมาบริจาคเนี่ย
อืม
ก็ แบบมีเทพนมประดับทองอะไรพะนะ
อืมอืม
ค่ะ
เออพอตามฝ่ายแล้วมองใกล้ๆกันเออรู้สึกว่ามันสบายใจดี
อืมค่ะ
อากงครับคือตอนตอนที่ก่อนที่จะนำอาม่าใส่โลงเนี่ย อากงก็ให้อาม่านอนอยู่ที่บ้านปกติเป็นอย่างนี้มานานไหมครับ กี่เดือน
ก็ตั้งแต่เดือนมิถุนาปีที่แล้วเนี่ย
ค่ะ
สิบ
สิบสิบเดือน
สิบเดือนได้
ประมาณสิบเดือน
ใกล้ใกล้ๆแล้ว
ดูแลอาม่าอย่างนี้มาตลอดสิบเดือน
ครับ ครับ
ค่ะ
อืม
อากงหนูขออนุญาตถามช่วง
ก็
อืม
พอตายวันแรกคืนแรกแล้วผมนอนกับข้าวซ่องคืน
ค่ะ ค่ะ
อืมอืม
ก็แต่ว่าไม่ให้ใจเรากันนะไปคนละทาง
โอเค
ค่ะ
ก็ไปตะวันตกเราก็เลี้ยงมาตะวันออก
ค่ะ อืมอืม
อืม
พอพอคืนที่สามจะเข้าไปนอนอ้าวทำไมเตะจมูกแหละ
คนละทิศ ค่ะ
อืมอืม
แล้วแล้วก็มานอนกลางมุ้งข้างนอกก็ระยะประมาณ
เริ่มมีกลิ่น
สามศอก
ค่ะ
ชายมุ้งจะชายมุ้งกันนะ
อืม อืม
นั่นแปลว่าความตั้งใจที่ที่อากงอยากจะเก็บอาม่าเอาไว้เนี่ยก็คืออาม่าขอไว้
ใช่
ถูกไหมฮะ
ไม่ใช่ไม่ใช้เขาไม่ข้อว่าจะเก็บตรงนี้หรือ
อืม
อ่า
ค่ะ
อะไรอย่างนั้นแต่
อ่า
ค่ะ
ว่าไม่ให้จัดงาน
ไม่ให้วุ่นวาย
อืมค่ะ
ครับ
ค่ะ
ไม่ให้คนอื่นเดือดร้อน
ค่ะ
ครับ
และถ้าสมมุติว่าไม่ได้มีเจ้าหน้าที่หรือชาวบ้านเข้าไปสอบถาม
นะครับ
อากงตั้งใจว่าจะเก็บอาม่าไว้อย่างนี้อีกนานเท่าไหร่คะ
อืม
ไม่นาน
ค่ะ
อืม
อืม
ความตั้งใจ
ค่ะ
ตั้งใจว่าจะบำเพ็ญกุศล
ใช่จะ
ค่ะ
ทำศพให้อาม่า
เรียกว่ามีเงินพอ
อืม
ทำก็จะทำพิธีแบบ
ค่ะ
จะให้ร้อยวันเจ็ดวัน
ค่ะ
อะไรทำนองนั้นนะ
ทำพิธีให้
อืม
อากงหนูขออนุญาตถามช่วงที่อาม่าเสียชีวิตแล้ว อยู่ข้างๆกัน เคยมาหาในลักษณะมาเข้าฝันหรืออะไรอย่างนี้ไหมคะไม่เคยเลยนะคะ
ไม่เลยไม่เลย ก็เราบอกแล้วว่า
อืม
เราจากกันคนละโลกแล้วก็ไปสู่สุคติเถอะอย่ามาลบมากวนกัน
ค่ะ อืมค่ะ ค่ะ
อืม วันหนึ่งอย่างที่บอกคืออากงแกก็อยู่ของแกแบบนี้นะครับแต่ว่าเอ่ออย่างว่าเนาะ
ค่ะ อืม
ขออนุญาตนะครับคือคือศพวางอยู่มันก็จะมีกลิ่นไปไปรบกวนชาวบ้าน
ค่ะ อืมอืม
เรื่องนี้ก็เลยแดงออกมาถึงข้างนอกชาวบ้านก็เลยรู้พอพอณณวันที่ชาวบ้านเขารู้เนี่ยเขาเดินเข้ามาบอกอากงเขาเดินเข้ามาหาที่บ้านเหรอตอนนั้น
แต่ก่อนแต่ไรก็ไม่ไม่มีใครพูดแล้วก็
เออ
ห้องน้ำที่ลานสะพายก็ระยะประมาณห้าศอก
ครับ
เขาก็ไม่เคยพูด
อืม
ค่ะ
เพราะเขา ตอนที่ตายนี่ก็เราก็เห็นไปตะวันตกก็ห้องน้ำก็อยู่ใกล้ๆกันอย่างเงี้ยเขาก็ไม่เคยบอกว่ามันมีกลิ่น
อืม
ค่ะ
พอใกล้ๆเรื่องจะแตกนะ
อืม
เขาคล้ายๆมีลมปะทะเมื่อเขาจะเตือนว่าเออพร้อมแล้วว่าอะไรทำนองนั้นนะ
ค่ะ อืมค่ะ ค่ะ
อืม
เหมือนอาม่าเองก็พร้อมแล้ว ทุกวันนี้อากงคิดถึงอาม่ามากแค่ไหนคะ
ก็ เวลามอง ให้ให้ข้าวให้น้ำเปิดมุ้งแล้วก็มองดูสภาพเนี่ยมันก็ น้ำตามันก็ซึมแหละ
ค่ะอืม
อืม
เชื่อว่าอาม่าก็คงคิดถึงอากงอยู่เหมือนกันนะคะ
อืม
มองลงมาจากบนท้องฟ้านะคะ
ตอนนี้ความช่วยเหลือเป็นยังไงบ้างครับ
โอ้
ลูกชายตามตามตัวได้แล้วใช่ไหมครับ
มาเมื่อคืนนี้แล้ว
มาเมื่อคืนนี้ลูกชายว่ายังไงบ้างครับ
เขาก็ไม่โกรธเรา
อือฮึ
มันรู้ทางอะไรเน็ตนั่นอะไรพันนะ
ฮะฮะ
ค่ะ
เพราะ วันนั้น นาย นายอำเภอเข้าไปที่บ้านด้วย ก็ถ่ายแบบมึงกับมันเนี้ยเรียกอะไรก็ไม่ค่อยถูกเขาไม่ไม่มีจะใช้
ค่ะ อืมอืมเอกสารอะไรอย่างนี้นะคะ
นั่นแหละก็เขาไปช่วยหนึ่งหนึ่งพันบาทนายอำเภอ
อืม ค่ะ ค่ะ ก็ได้รับความช่วยเหลือจากหลายๆ
ครับ
ลูกชายแนะนำอากงว่ายังไงบ้างครับ
ฝ่ายค่ะ
เขาจะชวนไปอยู่ทางโน้น
อืม
ลูกชายอยู่ที่จังหวัดอะไรครับอากง
ชัยภูมิครับ
ไปไหมคะ
ชัยภูมิ
อากงจะไปไหมคะ
ไม่เคยไปเลยแต่คนตายนี่ไป
อืม
อืมอืมอืม
ค่ะ และจากนี้ไปอากงตั้งใจว่าจะทำไงต่อจะไปอยู่กับลูกไหมหรือว่าจะ
ไม่ละปฏิเสธมาตั้งคำแรกที่ชวนเลย
ค่ะ อืม ค่ะ
บอกไปอยู่ทางโน้นประสาทแล้วก็จะควบคุมไม่อยู่อ่ะ
อืม ค่ะ อากงขาสุดท้าย
หรือ
อืม
ยิ่งตอนมันเลี้ยงไก่เนี่ยขนาดไก่ตัวใกล้ๆเนี่ยตีกันเป็นกลุ่มเราจะออกไปเที่ยวเล่นนักลุกไมโลอะไรมันก็
ค่ะ อืม ค่ะ ตัดสินใจอยู่อย่างนี้ดีกว่านะคะ
ออกไป ออกไปไม่ได้เลยอย่างเงี้ย
ค่ะ
เราเป็นคนเรียกว่าชอบเที่ยวเตะอยู่บ้านนานไม่ได้มันแกมันร้อน
อืม ค่ะ ไม่อิสระอะไรอย่างนี้นะคะ
แต่ว่ายังไงก็ตามแต่ก็ทุกอย่างก็ต้องดำเนินไปตามวิธีของ
ครับ
ค่ะ
ประเพณีไทยนะครับก็จะมีการจัดงานศพให้กับอาม่าด้วย
ค่ะ
ก็
นะครับแต่ความรักก็ยังอยู่ในในมุม
ก็นี่นี่ก็นายกมาเป็นแม่งาน
ครับครับ
ค่ะ
แล้วต่อจากนั้นใครจะมาเป็นเจ้าภาพก็อาจจะมี
อืม
ค่ะ
ก็ต้องประกาศใหม่แต่ว่าหีบมีคนบริจาคมาให้คน
ค่ะ
อืม
แล้ว
เรียบร้อยแล้วนะคะอืม
นะครับน่ารักนะครับมีน้ำใจจากคนรอบข้างมาช่วยเหลือคุณอากงเต็มที่เลยเหมือนกันนะครับวันนี้ขอบคุณอากงมากๆนะครับ
ใช่ค่ะ ใช่ทำบุญให้อาม่านะคะ
ครับ
ที่แวะมาแชร์ความรักมุมมองที่ดีนะครับที่มีต่ออาม่าด้วยนะครับให้กับห้าเช้าข่าวใหญ่ขอบพระคุณครับ
ใช่ค่ะ ค่ะ
ครับ
ขอบพระคุณค่ะ